สวัสดีครับพี่น้อง จะพามาตลาดโรงเกลือครับ ไปกันเลยครับ ไปเบิ่งกันครับ ไปกันเลยครับ หาของกินครับ คนเยอะครับ อะไรดีครับ กินเลยครับ เอาอันนี้ครับ
ห้าสิบจ้า
ครับ ของกินหลายครับ เอาอะไรครับ ลาบเป็ดครับ ปลาครับ กินอย่างเนาะปลาเผาบ่ หอมครับ โอ้ ยังยัง เอาเป็นต้มขมครับ ครับผม
นอนดึกมาสองสามวันแล้วเนี่ยตีสองตีสาม หมดนอนได้ไงอ่ะ นะ ติดซีรีส์หนูนอนดึกมาสองวันแล้วมันท้องกับสาม ไม่ได้นอนดึกไงเฮ้ยน้ำแข็งให้เด็กมาตอบเลย
ครับ ไปกันเลยครับ เต็มถุงเลยครับ ไปครับ คนหลายครับ ของกินเฮาได้หลายแล้วครับ หวานครับ โอ้เหม็นทุเรียน คนมากินทุเรียน กลับครับบัดนี้ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหลังพาไปโซน ของใช้ครับ อันนี้เป็นร้าน บุฟเฟ่ขนมจีนครับ เราไม่ได้กินครับ เยอะครับ ไปครับ พากลับแล้วครับ คนหลายครับ ของก็เยอะ ซื้อไปกินมื้อเช้าพร้อมครับ ครับ แว้นมอไซค์มาครับ นี่ครับมอไซค์เรา ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปครับ